สวัสดีครับเพื่อนๆชาว YouTube ทุกคนครับ วันนี้ ก็มีเครื่องปั่นมาอีกอันแล้วครับ เจ้าของเขาบอกว่า มัน ติดตลอดเลยครับ มันไม่ดับงั้น ก็ไม่รู้ว่ายังไงใครให้เขาไปซ่อมมายังไงหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ มันจะเขาซ่อมผ่านการซ่อมมาแล้วก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามา ดูว่ามันจะติดตลอดหรือเปล่าครับ สวิตช์ อันนี้ตำแหน่งเปิดอันนี้ก็ตำแหน่งปิดครับนี่ เปิดสวิตช์ไฟ ง่าย ถอดปลั๊ก แน่นอนแล้วครับ เขาได้ต่อตรงไว้แล้วคราวนี้เรามาดูกันครับว่า สาเหตุที่ว่าเขาต่อตรงคิดว่าคงจะสวิตช์เสียแหละ แล้วเขาไม่ซ่อมเงี้ยเขาต่อตรงไว้เลยเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าสวิตช์มันเสียมันเป็นอะไรครับเดี๋ยวมา ดูกันครับ นี่คืออาการหนึ่งครับที่เขามาซ่อม เดี๋ยวเรามาดูกันว่าสวิตช์มันเป็นอะไร ทำไมมันถึง หลุดหรือยัง หลุดแล้วครับ นี่ครับสวิตช์ เขาได้ต่อตรงไว้แล้วครับนี่ ก็แสดงว่าสวิตช์ตัวนี้เสียครับเขาถึงได้ต่อตรง ก็ออกมาก่อนครับนี่ เดี๋ยวเรามาถอดสายไฟก่อนแล้วเรามาซ่อมสวิตช์กันครับ เรามาถอดสายไฟก่อนครับ หัวแรง เอาบัตรกีออกไปก่อนครับ นี่ หากินง่ายครับช่าง เรามาถอดขาสวิตช์ออกก่อนครับ นี่ อ้าวนี่เก็บก่อนครับ เก็บก่อน เดี๋ยวเรามาดูสวิตช์กันครับ เดี๋ยวเรามาถอดสวิตช์ซ่อมกันครับ เดี๋ยวมาถอดสวิตช์ซ่อมกันครับนี่งัดออกมาก่อนครับนี่ งัดเบาๆครับ ไม่รู้ว่ามันจะงัดได้หรือเปล่าสวิตช์มันกรอบแล้วเนี่ย นานแล้ว ไม่รู้จะซ่อมได้หรือเปล่า ซ่อมได้ก็ซ่อมซ่อมไม่ได้ก็ ต้องใช้สวิตช์นอกแหละครับ ค่อยๆงัดก่อนครับ ได้ละ ถ้าไม่ได้ก็ต้องใช้สวิตช์นอก อ้าวข้างนี้บ้าง น่าจะหลายปีแล้วครับเนี่ย ที่มันเสียมาเนี่ย ที่เขาต่อตรงมาเนี่ยคงจะหลายปีแล้วแหละ ออกแล้วครับ ค่อยๆดูก่อนสวิตช์ครับว่าสวิตช์ข้างในมันเป็นยังไงแบบไหน กดตกแตก แล้วนี่ มันไปยังไง อ้าวคราวนี้แกะยังไงล่ะครับเนี่ย เอาอย่างนี้ครับ เดี๋ยวดูก่อนครับ อ๋อรอยนี่ น่าจะแกะแบบนี้นะ ก็ไม่เคยแกะสักทีเหมือนกันละครับ จะทำได้ไหม มีรอยแล้วครับตรงนี้ออกก็เปล่า นี่ ติดอะไร ติดอะไรพอจะออกไหม แม่เสียง อุปกรณ์ข้างในหลุดดังแคลก หลุดแล้วประกอบได้หรือเปล่ายังไม่รู้เลย แต่เขาแกะซ่อมแต่แรกมันก็มีปัญหาหรอก นี่เขาไม่แกะซ่อม เขาใช้วิธีต่อตรง โอ้แกะยากเหมือนกันนะ แกะยากเหมือนกัน ค่อยงัด หมดได้แล้วครับนี่ได้แล้วได้แล้ว ได้ละ ไม่รู้ท่าไหนไม่รู้ หลุดออกมาเป็นชิ้นเป็นอันเลย อ้าวอันนี้อยู่ยังไงเนี่ย <laughs> ไม่รู้ครับ ตอนนี้ทำความสะอาดสวิตช์ก่อนครับหน้าสัมผัสสวิตช์ สกปรกครับนี่ หน้าสัมผัสสกปรก มันอยู่ยังไงวะ อย่างนี้ ดันมานี่กดถึงนี่ขึ้นมาบนกดมานี่ อ๋อ ครับ ทำความสะอาดหน้าสัมผัสสวิตช์ก่อนครับ ทำความสะอาดหน้าสัมผัสสวิตช์ก่อนครับนี่ถูไปเลยครับนี่ไอ้ที่ตุ่มๆเนี่ยถูเลยเนี่ย ตรงนี้แหละครับที่มันไปแตะกัน นี่ อ้าว ตรงนี้ใช่หรือเปล่าเนี่ย ตรงนี้ใช่ไหมเนี่ย ใช่หรือเปล่า มาทางนี้มั่ง ถอดไม่ได้ไหมขามันอะ ถอดได้ไหม ถอดได้ไหมถอดไม่ได้นะมันน่าจะถอดได้นะเอาได้ นี่ครับถอดได้ มันจะทำความสะอาดครับถอดมานี่เห็นไหม เป็นสนิมเขียวแล้วครับนี่
เดี๋ยวตักไปหนึ่งช้อนก็ตักได้ หลายน้อย มันตัวน้อยพักมานะ
เรียบร้อยครับขานี้
คนบ้านไหนปล่อยสายนะ
ขัด
ปล่อยสายคนบ้านไหน
เอาขานี้ขัดเสร็จแล้ววางไว้ก่อนครับ ดูขานี้อีก ขานี้ ออกได้ไหม ออกไม่ได้ก็ขัดข้างในแล้วครับนี่แหละ ขัดได้อยู่ มันเป็นตุ่มอยู่หรอครับที่ว่าหน้าสัมผัสของมัน มันเป็นตุ่มอยู่ ถูไปเลยมันก็
เดี๋ยว
นี่ครับ
ตัวที่
ถูไปเลยถูไปเลยนี่
ตัวนั้นไม่ได้ติดอ่ะ
ครับ
ก็ติดเหมือนเจ้าขึ้นเนาะ กับข้างนะ ขึ้น เดี๋ยวลงบน
ถูไปเลย ครับนี่ ถูเสร็จ
รู้ไปทำนะครับผม
มันถ้ามันเอี่ยมแล้วคราวนี้เราก็มาเริ่มประกอบกันครับว่าเราจะประกอบยังไง อันนี้ก็ เอาขานี้ใส่เข้าไปก่อนครับขาเก่าใส่เข้าไป ใส่ไปก่อนเลย
ตัวที่เติมไปปุ่น
คราวนี้เรามา ใส่ ตัวนี้ครับนี่ ตัวกระดกเรียกอะไรก็ไม่รู้อะ ใส่เข้าไปครับ ยังไงวะเนี่ย ถูกหรือเปล่า น่าจะถูกนะ นี่ใส่ตรงกลางนี่ เดี๋ยว ถูกหรือเปล่าอันนี้กดมานี่ปุ๊บกดมาอย่างนี้ชน อันนี้ขึ้นมานี่ มันยังไงวะเนี่ย เอาครับไม่เป็นไรใส่ไปก่อนครับ ใส่เข้าไปก่อน ฝามาครอบลงไป ครอบลงไป ยังไงวะ มันอยู่ยังไงวะ อ๋ออย่างนี้เหรอ ใช่ไหม ติดอะไรไม่ลง ติดอะไรไม่ลง ใช่ไหมเนี่ย คราวนี้เรามาประกอบกันครับ
ราคาปกติ
ตัวนี้ใส่เข้าไป
550
เอากดเข้าไปให้มันลงล็อกนี่
ขีดละ459 บาท
นี่ ได้แล้วครับนี่ เดี๋ยวเรามาทดสอบกันก่อนครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่า เมื่อเราประกอบสวิตช์เสร็จแล้วคราวนี้เรามา เช็คไฟเช็คสวิตช์กันครับว่ามันใช้ได้หรือเปล่า ปรับมิเตอร์มาที่คูณหนึ่งครับนี่ปรับมิเตอร์มาที่คูณหนึ่ง จับแบบนี้เลยครับนี่จับแบบนี้เลย กดสวิตช์โป๊ะแดงแล้วครับไฟแดงแล้วเนี่ยมิเตอร์ต่อแล้วครับนี่ อ้าวขาหลุด <laughs> ขามิเตอร์หลุดนี่ กดปิด เปิดปิดเปิดโอเคครับใช้ได้แล้วครับ มาคราวนี้เรามาประกอบกันครับ สวิตช์ใช้ได้แล้วคราวนี้เรามาประกอบกัน เมื่อเราประกอบท็อปสวิตช์เสร็จร้อยแล้วคราวนี้เรามาประกอบเข้าที่กันครับเดี๋ยวจะได้ทดสอบว่ามันจะใช้ได้หรือเปล่า มาประกอบเสียบขาเข้าไปครับ เสียบขาเข้าไป นี่ก็ฝาปิดครับไล่ดูสายดีครับอย่าให้มันไปชนกับมอเตอร์ครับ อย่าให้ชนกับมอเตอร์ เอาฝานี่ใส่เข้าไป ค่อยครับใจเย็นๆอย่าใจร้อน นี่
เงินมันถือ
ใส่น็อต
แต่ว่าเวลาไปเหรอ
ประกอบเสร็จแล้วคราวนี้มาทดสอบกันครับว่ามันจะเป็นยังไง จะใช้ได้หรือเปล่า เอาปลั๊กไฟมาครับ เสียบปลั๊กเข้าไป เอาเปิดสวิตช์ครับนี่ เปิดใช้ได้ครับนี่ ใช้ได้แล้วครับ เสร็จสมบูรณ์แล้วครับ เครื่องปั่นสวิตช์เสียแล้วก็ ช่างคนเก่าเขาได้ถอดได้ต่อตรงมา ก็ได้ซ่อมเสร็จแล้วครับด้วยการ ถอดออกมาถอดสวิตช์ออกมาซ่อม หน้าสัมผัสใหม่ แล้วก็ประกอบเข้าไปก็ใช้ได้ตามปกติแล้วครับ สำหรับคลิปนี้ขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ เพื่อนๆท่านใดมีข้อสงสัยอะไรก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้เลยครับ เพื่อนๆท่านใดที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อรับการแจ้งเตือนคลิปใหม่ด้วยครับ